หาญคง กองเกวียนอพยพ ตอนที่ 7 สวัสดีครับ เทือกเขาภูเรือ ยืนตระหง่านเห็นลิบๆท่ามกลางเทือกเขาและแมกไม้น้อยใหญ่ โอบล้อมด้วยม่านเมฆพาให้คณะเดินทางต่างตื่นตากับความงดงามของธรรมชาติป่าภูเรือ จนมีความรู้สึกเหมือนกับนั่งอยู่ในถ้ำกลางอุทยาน ดังแดนแห่งเทพเทวาเนรมิต บรรยากาศของการเดินทางมีชีวิตชีวา ซึ่งสังเกตเห็นความสุข ความอิ่มเอมใจ ความรื่นรมที่ปรากฏบนใบหน้าของแต่ละคน ดังไม่เคยผ่านความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาเมื่อวันวาน เส้นทางก็ดูเหมือนจะสะดวกกว่าวันที่ผ่านมา แม้จะมีน้ำซึมจากตีนเขาออกมาตามข้างทางอยู่บ้าง ท้องฟ้าก็ยังดูอึมครึม แสงแดดแทรกออกมาได้ไม่นานก็เลือนหาย เมื่อถูกเมฆบดบัง อากาศยังหนาวเย็นไม่แตกต่างจากเมื่อวาน แต่ดีหน่อยที่วันนี้ฝนไม่ตก หาญคงนั่งเงียบๆอยู่บนหลังของเจ้าสีนิน พลางกระตุกให้เดินไปช้าๆ เหมือนจะดูความเรียบร้อยของเกวียนแต่ละเล่ม ตั้งแต่เกวียนของลุงอ่ำที่อยู่ด้านหลังสุดของขบวน ผ่านเกวียนของทิศเมืองไปเรื่อยๆ จนออกหน้าขบวนไปไม่ห่าง การเดินทางในยามบ่าย แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ เพราะอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะมืดค่ำแล้ว แต่ก็รู้สึกคุ้มค่า เมื่อได้รับความเบิกบานใจกับธรรมชาติทั้งสองข้างทาง บางแห่งก็เป็นสันเนิน จนสามารถทัศนาความงามของธรรมชาติที่ไกลลิบออกไปได้จนสุดลูกหูลูกตา หาญคงทอดสายตาและความนึกคิดออกไปในห้วงแห่งม่านฟ้า ทั้งภูผาและไพรพฤกษ์ มองตามลาดเนินลงไป เห็นหุบเหวดูอึมครึม คลาคล่ำไปด้วยแมกไม้สารพัด มองออกไปแต่ละข้างของทางที่เกวียนเคลื่อนผ่าน ทั้งต้นมะค่าโมง มะค่าแต้ ต้นจิก ประดู่ที่ดูเหมือนจะแข่งกันขึ้นรับแสงตะวัน จนสูงเลยผ่านไม้ต้นเล็กต้นน้อย และไม้พุ่มอื่นๆ ที่ต่างก็เบียดกันขึ้นรับแสงตะวัน นึกแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับชีวิตของผู้คน ที่ต่างดิ้นรนเพื่อก่อร่างสร้างตัว ทั้งเพื่อเอาตัวรอดจากสภาวะปัญหาความเป็นอยู่ต่างๆ ผืนปฐพียังมีสูงมีต่ำ ทั้งหุบเหว ภูผาและดอยสูง เป็นธรรมดา แต่ละชีวิตย่อมมีความแตกต่างกันไป หรืออาจจะเรียกว่าตามบุญวาสนาของแต่ละคน ทั้งสูงต่ำดำขาว ย่อมมีทั้งมั่งมีสีสุข พออยู่พอกิน และลำบากยากจน บุญวาสนานั้นสร้างได้ด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดี ทั้งบุญเก่าบุญใหม่มีเกื้อหนุนให้ได้มีความรู้ความสามารถด้านต่างๆตามสมควรแก่บุญวาสนาของแต่ละผู้คนที่เรียกว่าพรสวรรค์ ฐานะความเป็นอยู่สร้างได้ด้วยการแสวงหาหรือที่เรียกว่าพรแสวงประกอบสัมมาอาชีพมีความขยันหมั่นเพียรประหยัดอดออมเป็นอยู่ตามสมควรแก่ฐานะ พอใจในสิ่งที่ตนเองมีและอีกนานาประการที่เป็นปัจจัยเกื้อหนุน ทั้งนี้ควรให้เหมาะกับกำลังเวลาและโอกาสทั้งความรู้ความสามารถตลอดจนฐานะของตนเอง คือไม่ทำอะไรให้เกินกำลังของตนเอง แต่ละก้าวอาจจะช้าแต่ขอให้มั่นคง มีความภาคภูมิใจในความสำเร็จที่ได้ทำด้วยมือของตนเอง มากน้อยก็มีคุณค่ายิ่งเพราะนั่นคือพลังใจที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยมือของตนเองในวันต่อไป ที่มองเห็นลิบๆนั่นคือภูเรือใช่ไหมหาญคง ลุงบุญมีร้องถามเมื่อเห็นหาญคงนั่งบนหลังของเจ้าศรีนินเดินเข้ามาข้างๆเกวียน ใช่แล้วนั่นแหละภูเรือละ หาญคงหันมาตอบพร้อมกับหันหน้ามองไปทางภูเรือ ในขณะที่ลุงบุญมีได้ถามออกมาอีก แล้วมันเรียกว่าภูเรืออีตรงไหนล่ะหาญคง มองไปก็เห็นแต่ป่าไม้และภูเขา หาญคงหันมาหัวเราะเบาๆก่อนจะพูดออกมา <laughs> อันที่จริงก่อนนั้น คนในท้องถิ่นเขาจะเรียกภูเรือว่าภูทุ่งนะ หากเราไปยืนอยู่ในเขตของอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย แล้วมองมายังภูทุ่ง จะเห็นมีลักษณะเหมือนเรือแล่นอยู่ในมหาสมุทร และยังมีเรื่องเล่าอีกว่า สมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง มีเครื่องบินมาตกที่บริเวณภูทุ่ง ต่อมาก็เลยเรียกกันว่าภูเรือ นี่ลุงอ๋ำไม่แวะเข้าไปนั่งเรือที่อยู่บนภูเรือสักหน่อยหรือเห็นบอกว่าที่บนภูเรือมีเรือเยอะนี่ <laughs> เสียงของที่เมืองร้องแทรกขึ้นมาแซะลุงอ่ำที่นั่งชมธรรมชาติของเขตภูเรืออยู่เงียบๆบนเกวียนของตนเองถัดจากเกวียนของทิศเมือง แหม อั้นมานานแล้วสิเอ็งที่แมงป่องตัวตีเดียวต่อยแล้วก็ทำเป็นสำออยร้องอิงอิงช่วยด้วยช่วยด้วยนะเอ็ง <laughs> ลุงอ่ำพูดออกมาเสียงดังจนคนอื่นๆที่อยู่บนเกวียนต่างหัวเราะขบขันกันเสียงดังกล่าว วันนี้มีแสงแดดอ่อนๆสลับกับความอึมครึมของท้องฟ้าที่มีก้อนเมฆลอยเกลื่อนบดบังแสงตะวันที่นานๆทีจะสอดแสงผ่านออกมาพอให้คลายความหนาวเย็นลงได้บ้าง ดวงตะวันก็เริ่มจะคล้อยต่ำทั้งที่รู้สึกว่าเพิ่งจะออกเดินทางมาได้ไม่นานนัก บรรยากาศโดยทั่วไปเริ่มครึ้มลงใกล้จะถึงยามเย็นพร้อมกับสายลมหนาวที่ไม่ลดน้อยลงกว่าวันคืนที่ผ่านมา หาญคงกระตุกบังเหียนให้เจ้าสีนินวิ่งเหยาะๆออกไปข้างหน้าพลางมองซ้ายมองขวาหาภูมิประเทศที่จะเอื้อต่อการเข้าพักแรม วันนี้ฝนไม่ตกจึงอยากจะมีเวลาในการเตรียมสถานที่พักและหุงหาอาหารให้พร้อมกว่าวันที่ผ่านมา เมื่อออกมาหน้าขบวนกองเกวียนได้ไม่ไกลนักก็มาเห็นพื้นที่ค่อนข้างโล่งเป็นเนินเตี้ยๆอยู่ทางขวามือของเส้นทางที่จะไปด่านซ้าย พื้นเป็นทั้งดินและลานหิน ถัดออกไปทางด้านทิศเหนือเป็นเนินไม่สูงนักและลาดลงไปทางด้านเหนือ หากไปยืนอยู่บนเนินจะสามารถมองเห็นภูเรือได้อย่างถนัดตา นับว่าเป็นที่พักแรมที่สามารถชมวิวทิวทัศน์ของภูเรือได้อย่างตื่นตา ด้านข้างทั้งตะวันตกและตะวันออกของเนินมีต้นไม้น้อยใหญ่รายล้อมจึงได้จัดกองเกวียนให้เข้าจอดพักในด้านตะวันออกซึ่งพอจะช่วยกั้นลมได้ดีพอสมควร จากนั้นก็ช่วยกันหาฟืนมาก่อกองไฟเพื่อนึ่งข้าวและทำอาหารซึ่งไม่นานนักข้าวมื้อเย็นก็เสร็จสิ้นก่อนที่ดวงตะวันจะอัสดง คืนนี้ หาญคงเฝ้าเวรยามในช่วงดึกเพียงคนเดียวเพราะสังเกตเห็นเสียงบุญเพ็งมีอาการเหมือนจะไม่สบายจึงบอกให้เสียงบุญเพ็งนอนพักไปตามปกติ สายลมพัดเข้ามาในบริเวณที่พักค่อนข้างแรงจนกองไฟเกิดประกายเพลิงลุกวาบวาบ ทั้งหนาวลมทั้งหนาวอากาศเย็นเยือกจนกายสั่นสะท้าน นี่ถ้าไม่มีป่าช่วยกั้นบังก็คงจะไม่หนาวเย็นอยู่เพียงแค่นี้ แต่ก็ดีไปอย่างเพราะช่วยทำให้น้ำค้างบางเบาลง แสงแดงหงายพร่างพลายในคืนฟ้าใส ปราศจากเมฆบดบัง มวลเมฆที่เกลื่อนท้องฟ้าเมื่อตอนกลางวันหายสิ้นดังหน้ามือเป็นหลังมือ นึกแล้วก็เหมือนวิถีชีวิตของคน ผ่านร้อนผ่านฝนผ่านหนาวทั้งเรื่องราวที่ดีและไม่ดี ผ่านสุขผ่านทุกข์บ้างสมหวังบ้างผิดหวัง พระท่านว่า สิ่งเหล่านี้เป็นของไม่เที่ยง สิ่งทั้งหลายทั้งดีและไม่ดีเมื่อผ่านเข้ามาในชีวิต แล้วก็จะผ่านไป ทำดีได้ดี คำนี้ดูเหมือนจะยังใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัย ทำดี แม้ไม่มีคนเห็นฟ้าก็เห็น ทำชั่วก็เหมือนกัน แม้คนอื่นจะไม่รู้ไม่เห็น แต่อย่างน้อยตัวเองก็รู้ก็เห็น ที่สำคัญ ฟ้าดินย่อมรู้ย่อมเห็น วันนี้ ฟ้าอาจจะมืดต่อชีวิตของเรา แต่วันข้างหน้า คงมีวันที่ฟ้าจะเปิดให้ กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจที่มาจากตัวของเราเอง พระท่านมักจะเตือนอยู่เสมอว่า อย่าพึงประมาทต่อการดำเนินชีวิต มีสติรู้เท่าทันความคิดหรือจิตใจของเราเอง เมื่อมีสติแล้ว ปัญญาย่อมจะเกิด ที่มักจะได้ยินว่า สติมาปัญญาเกิด แล้วจะได้คิดใคร่ครวญสิ่งที่ตนเองจะกระทำรู้แยกแยะผิดชอบชั่วดี ฟ้าย่อมเปิดทางให้คนดี วาสนาสร้างได้ด้วยใจของเราเอง คนเราจะดีหรือไม่ดีไม่ได้อยู่ที่ปากหรือคำพูดของใครๆแต่อยู่ที่การกระทำของตนเอง หาญคงนั่งเงียบๆท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงัด จิตใจก็พลอยล่องลอยไปอย่างอิสระ ทั้งเรื่องเก่าที่มีเข้ามาในชีวิตเมื่อครั้งอดีต ทั้งเรื่องของปัจจุบันและอนาคต ในระหว่างที่จิตใจเลื่อนลอยไปกับความนึกคิดต่างๆอยู่นั้น พลันก็มีความรู้สึกเหมือนมีเสียงดนตรีแว่วเข้ามา เสียงของดนตรีนั้นดังเอื่อยเอื่อยไพเราะหวีดหวิว วังเวงและเยือกเย็น จนจิตใจเคลิบเคลิ้มเหมือนต้องมนต์สะกด เป็นเสียงดนตรีที่ฟังแล้วไม่น่าจะเป็นดนตรีในสมัยยุคที่เป็นอยู่ ท่วงทำนองก็โน้มเหนี่ยวให้เคลิบเคลิ้มอยู่ในห้วงภวังค์หวนคำนึงย้อนไปในอดีตกาลที่ยาวนาน หาญคงมีความรู้สึกเหมือนฝัน ทั้งที่รู้ตัวเองดีว่ากำลังนั่งเฝ้าเวรยาม แต่จิตสำนึกกลับเหมือนอยู่ในอีกห้วงหนึ่งของความรู้สึก จนรู้สึกสับสนในตนเองพลางทอดสายตามองไปยังทิศทางของเสียงดนตรีที่เหมือนจะมาจากเส้นทางที่ได้ผ่านมาเหมือนต้องมนต์สะกด ท่ามกลางแสงเดือนหงายสายแจ่มในคืนวันเพ็ญ ได้เห็นกลุ่มคนสัก 8-9 คนกำลังเดินเนิบเนิบช้าๆมุ่งหน้าตามเส้นทางที่จะไปด่านซ้าย โดยมีผู้ชายสูงวัยแต่งกายด้วยผ้าฝ้ายย้อมคราม มีบุคลิกลักษณะหน้าเกรงขามเดินนำหน้า ถัดมาก็เป็นผู้หญิงสูงวัยถือขันดอกไม้ธูปเทียนเดินตามหลังมาด้วยท่าทีสงบเสงี่ยม โดยมีหญิงสาวที่มีหน้าตาสวยงามจนรู้สึกแปลกตา เดินถือพานบายศรีอยู่เคียงข้างด้านซ้ายมือ หญิงสาวนางนั้น แม้จะดูเป็นผู้หญิงชาวบ้านธรรมดาแต่มีสง่าราศีทั้งท่วงทีและใบหน้า แต่งกายด้วยผ้าฝ้ายเช่นเดียวกัน สวมเสื้อแขนกระบอกสีขาวนวล และมีผู้ชายผู้หญิงที่แต่งกายด้วยผ้าฝ้ายย้อมครามเช่นเดียวกันอีก 5-6 คนเดินตามหลังมา เป็นที่น่าสังเกตว่า ทุกคนต่างเดินไปด้วยอาการสงบเสงี่ยมไม่เร็วไม่ช้าเป็นไปแบบเนิบๆไม่มีเสียงพูดคุยกันออกมาแม้แต่น้อย วางหน้าวางตัวเรียบเฉยไม่ก้มไม่เงย เดินเรียงรายตามกันไปอย่างพร้อมเพรียง แต่ที่สะดุดตาของหาญคงอีกอย่างก็คือ ทุกคนที่กำลังก้าวเดินไปนั้นเท้าจะลอยอยู่เหนือพื้นดินประมาณหลังฝ่ามือ ในขณะที่หญิงสาวได้เดินมาอยู่ระหว่างที่หาญคงนั่งอยู่นั้น ก็ได้หันหน้าออกมาทางหาญคงและยิ้มให้ แต่ไม่ได้พูดอะไรออกมา แล้วก็หันกลับไปเดินตามปกติจนหาญคงตกตะลึง และเมื่อกลุ่มคน 5-6 คนที่เดินตามหลังมาได้เดินมาถึงจุดที่หาญคงนั่งอยู่ก็ได้เห็นผู้ชายคนที่อยู่ท้ายสุดหันหน้ามาดูหาญคงแต่ไม่ได้ทักถามอะไร มีท่าทีเรียบเฉยแล้วหันกลับไปตามเดิม หาญคงตกตะลึงงงงันอยู่แล้วก็ยิ่งตกตะลึงเข้าไปใหญ่ จนอ้าปากจะร้องถามแต่ก็ไม่มีเสียงออกมาจึงได้แต่ยืนอ้าปากค้างมองตามไป เพราะคนที่หันหน้ามาดูหาญคงนั้นเป็นเสียงบุญเพ็งชัดๆจนต้องร้องเรียกออกไป เสียงบุญเพ็งเสียงบุญเพ็งจะไปไหนเข้าไปอยู่กับพวกเขาได้อย่างไรกลับมากลับมาอย่าไปอย่าไป แต่ก็ทำได้แค่เพียงอ้าปากค้างเพราะไม่มีเสียงออกมาแม้แต่น้อยคงงึมงำงึมงำอยู่ในลำคอเท่านั้นจึงได้แต่นั่งตกตะลึงมองตามไป หาญคงนั่งเหมือนต้องมนต์สะกดเมื่อมองตามขบวนของคนเหล่านั้นไปจนลับสายตา แล้วก็ต้องสะดุ้งอย่างแรงเมื่อเสียงของทิศเมืองทักเข้ามานี่หาญคงกำลังนั่งมองอะไรล่ะ หาญคงสะดุ้งพร้อมกับหันมาทางทิศเมืองเหมือนคนครึ่งหลับครึ่งตื่นเหมือนจะพูดแต่ก็ไม่พูด จนทิศเมืองสงสัยจึงได้ถามออกมาเอาหาญคง สะดุ้งเกือบจะหงายหลังเฉียวนั่งหลับหรือไงไปนอนได้แล้วข้ามาเปลี่ยนเวรยามนะ นั่งเพลินๆนะ งั้นข้าขอไปนอนก่อนนะ หาญคงหันมายิ้มให้ทิศเมืองพลางตอบอ้อมแอมอ้อมแอมแล้วก็เดินกลับเข้าไปนอนปล่อยให้ทิศเมืองยืนมองตามด้วยความรู้สึกแปลกใจในอาการของหาญคงจนอดจะพูดพึมพำพึมพำออกมาไม่ได้ แปลกจัง คืนนี้หาญคงเป็นอะไรของเขานะดูท่าทางแปลกๆแฮะ แกคงเมื่อยเพลียจนนั่งหลับมั้งขนาดพวกเรามีแต่จะคอยเดินตามก็ยังเมื่อยล้ากันขนาดนี้น่าเห็นใจแกนะ หาคนเหมือนหาญคงนี่ยากละ เจ้าแปรพูดออกมาเมื่อได้ยินเสียงทิศเมืองพูดพึมพำพึมพำ หาญคงเดินผ่านเกวียนของเสียงบุญเพ็งจึงอยากจะรู้ว่าเสียงบุญเพ็งยังอยู่ที่นี่ไหมจึงได้ร้องถามเข้าไป แต่ก็ได้ยินเสียงของตาพุธผู้เป็นพ่อบอกว่าเสียงบุญเพ็งกำลังนอนเพิ่งจะหลับไปเมื่อสักครู่นี้เอง เมื่อเห็นว่าเสียงบุญเพ็งยังอยู่ในเกวียนเป็นปกติหาญคงจึงได้เดินเข้าไปที่เกวียนเพื่อจะเข้านอนแต่พอหัวถึงหมอน ยังไม่ได้หลับแม้สักงีบก็ได้ยินเสียงของเสียงบุญเพ็งเพ้อออกมาแต่ก็ฟังไม่ได้สับได้ยินแต่เสียงของตาพุธผู้เป็นพ่อปลุกขึ้นมาถาม แต่ยังไม่ได้รับคำตอบเสียงบุญเพ็งก็ล้มตัวลงนอนหลับต่อ จนได้ยินเสียงของตาพุธบ่นออกมา ไอ้นี่นอนอยู่ดีๆก็เผลอละเมอคงจะเหนื่อยสิท่า สักพักเสียงพูดจาก็เงียบลงก็แสดงว่าหลับแล้วทั้งพ่อทั้งลูก หาญคงกลับไปนอนแต่แทนที่จะหลับ กลับนอนครุ่นคิดถึงภาพที่เห็น ว่ามันคืออะไร จะว่าตาฝาดสติสัมปชัญญะก็เป็นปกติดีทุกประการเพราะได้นั่งมองดูภาพคนที่เดินผ่านไปนั้นด้วยตาเนื้อของตนเอง คิดวนไปวนมา ว่าทำไมจึงมีเสียงบุญเพ็งเดินอยู่ในกลุ่มของคนเหล่านั้นด้วย ก็ในเมื่อตะกี้นี้ก็ยังได้ยินตาพุธบ่นว่าเสียงบุญเพ็งกำลังนอนละเมออยู่นี่ นอนชิดบกไปวนมาจนค่อนรุ่งจึงง่อยหลับไปแบบไม่รู้สึกตัว แล้วก็ต้องมาสะดุ้งตื่นเมื่อเสียงของทิดปุ่นร้องเรียกเข้ามาหาญคงหาญคงตื่นหรือยังดูวันนี้ตื่นสายนะตะวันโด่งแล้วไปดูเสียงบุญเพ็งหน่อยนอนสมคาที่นอนเลยตาจันกำลังฝนยาให้กินนะ หาญคงลุกออกมาจากที่นอนด้วยอาการสลึมสลือแต่ก็ต้องตกใจเมื่อแสงแดดแยงตาพรางงวงเงียบอกทิดปุ่นออกมา เดี๋ยวข้าล้างหน้าแล้วจะตามไปนะเป็นอะไรมากไหมล่ะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะถามก็ไม่พูดไม่จาได้แต่นอนตาลอย เห็นตาพุธบอกว่าน่าจะเป็นไข้นะแต่ก็แปลกคนเป็นไข้อะไรตัวเย็นเย็นแล้วค่อยตามไปก็แล้วกันนะหาญคง ทิดปุ่นพูดพร้อมกับหันหลังเดินกลับไป เมื่อล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วหาญคงก็เดินออกไปที่เกวียนของเสียงบุญเพ็ง พอไปถึงก็เห็นเสียงบุญเพ็งนอนตาลอยอยู่ข้างๆยายพุ่มผู้เป็นแม่ไม่พูดไม่จาไม่วายที่ใครต่อใครจะร้องถามจะให้ลุกขึ้นมากินข้าวก็เฉยเมยเหมือนจะไม่หิว แม้ตาพุธผู้เป็นพ่อก็ดูเหมือนจะจนปัญญา พอเห็นหาญคงเข้าไปตาพุธจึงได้พูดออกมาอ๋อหาญคงมาแล้วมาดูหน่อยเถอะหาญคงข้าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้วตาจันฝนยาให้กินมันก็ไม่กิน สั่นหัวแล้วก็กลับลงนอนตาลอยเหมือนเดิมบอกให้ลุกขึ้นมากินข้าวก็นอนเฉยแล้วนี่ข้าจะทำอย่างไรดี ตาพุธพูดออกมาพรางน้ำตาก็ซึมคลอเบ้าเพราะครอบครัวนี้มีกันเพียง3 คนคือตาพุธและยายพุ่มนั้นแกมีลูกเพียงคนเดียวก็คือเสียงบุญเพ็งนั่นเอง หาญคงนิ่งฟังตาพุธได้สักครู่จึงเข้าไปจับแขนของเสียงบุญเพ็งพร้อมกับถามออกไป แต่ก็เป็นเหมือนคนอื่นๆคือไม่ได้มีการตอบรับหรือคำพูดใดๆของเสียงบุญเพ็งออกมา นอกจากนอนตาลอย เหมือนไม่รับรู้กับคำถามของใครต่อใคร หาญคงนึกถึงภาพที่เห็นเมื่อคืนนี้พลางคิดในใจว่า เกิดอะไรขึ้นกับเสียงบุญเพ็ง หรือว่า กลุ่มคนที่เห็นเมื่อคืนนี้จะเกี่ยวข้องอะไรกับเสียงบุญเพ็ง หรือจะเป็นต้นเหตุให้เสียงบุญเพ็งเป็นแบบนี้ เมื่อเห็นว่ามองไม่เห็นหนทางใดที่จะช่วยแก้ไขได้ หาญคงจึงได้ตัดสินใจเล่าเหตุการณ์ที่ได้พบเห็นในคืนที่ผ่านมาให้ทุกคนได้ฟัง ซึ่งเมื่อทุกคนได้ฟังแล้วก็ต่างมีความคิดเห็นไปต่างๆนานา และลุงบุญมีก็ได้แสดงความคิดเห็นออกมาว่า ตามเหตุการณ์ที่หาญคงเล่ามานั้นเป็นเรื่องแปลกและดูลึกลับอัศจรรย์มากหรือว่าจะมีความหมายอะไรเกี่ยวกับพวกเราหรือว่า ลุงบุญมีพูดค้างคาไว้เหมือนจะเกิดความสงสัยขึ้นมา จนลุงจันอดจะถามออกมาไม่ได้หรือว่าอะไรล่ะลุงบุญมีพูดออกมาให้หมดสิข้านี่สงสัยจัง มีอะไรก็พูดออกมาได้เลยลุงบุญมีเดี๋ยวนี้ทุกคนต่างก็คิดหาทางช่วยเหลือเสียงบุญเพ็งอยู่นะ ถ้าความสงสัยนั้นเกี่ยวกับเสียงบุญเพ็งพวกเราก็จะได้ช่วยกันหาทางแก้ไข หาญคงพูดออกมาเมื่อสังเกตเห็นอาการสงสัยของลุงบุญมี แล้วลุงบุญมีจึงได้พูดออกมาว่า คือ ข้าคิดว่าเสียงบุญเพ็งอาจจะไม่ได้เจ็บป่วยธรรมดานะ เอา ถ้าไม่เจ็บป่วยธรรมดาแล้วจะเจ็บป่วยแบบไหนล่ะ ข้านี่งงจัง ลุงอ่ำพูดออกมาพลางเอามือเกาหัว และลุงบุญมีคิดว่าเสียงบุญเพ็งเจ็บป่วยแบบไหนล่ะ หาญคงถามออกมาอีกในขณะที่ทุกคนต่างมองมาที่ลุงบุญมี แล้วลุงบุญมีก็ได้พูดออกมาว่า คือ ข้าคิดว่า เสียงบุญเพ็งอาจจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้าเทียม ข้าหมายถึงสิ่งเร้นลับนะที่คนเขาเรียกว่าผีเข้าสิงนะ ฮะผีเข้าสิง ลุงอ่ำหลงร้องออกมาเมื่อได้ยินคำว่าผี ปะโถเอ้ยร้องอย่ากลับถูกผีเข้าแน่ลุงอ่ำตกอกตกใจหมดเฮ้อ ทิศเมืองตวาดออกมาเพราะตกใจในเสียงอุทานของลุงอ่ำก่อนที่หาญคงจะพูดออกมา ถ้าเป็นอย่างที่ลุงบุญมีว่าแล้วเราจะทำอย่างไรดีล่ะถึงจะช่วยเสียงบุญเพ็งได้ ในพวกเราก็ไม่มีใครรอบรู้ทางนี้สักคนในขณะที่หาญคงกำลังครุ่นคิดและดูเหมือนจะมองไม่เห็นหนทางอยู่นั้น ลุงบุญมีก็ได้พูดออกมาอีกว่า นี่หาญคง เอาอย่างนี้ดีไหม ข้ามีญาติอยู่ที่ด่านซ้ายคนหนึ่ง แต่ไม่ได้ไปมาหาสู่กันนับ10 ปีแล้วละ เพราะการเดินทางลำบากต่อการไปมาหากัน บ้านแกอยู่ไม่ไกลจากด่านซ้าย ข้าว่ารีบนำเสียงบุญเพ็งไปหาแกดีไหม และขอพักรักษาเสียงบุญเพ็งอยู่ที่นั่น เพื่อแกจะมีทางช่วยเหลือบ้าง ลำพังพวกเราก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าไม่สะดวกไปทุกอย่าง ญาติของข้าคนที่ว่านั้น เขาเป็นคนใจบุญสุนทานน้ำใจงามข้ามั่นใจว่า แกคงไม่แล้งน้ำใจดอกนะ ดีกว่าพวกเราจะเสี่ยงดูแลกันตามบุญตามกรรมอยู่กลางดงพงไพรอย่างนี้นะ ญาติพี่น้องก็ไม่มี หาญคงฟังแล้วก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงได้หันไปถามตาพุธกับยายพุ่มผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของเสียงบุญเพ็ง ตามที่ลุงบุญมีว่ามานั้นตาพุธกับยายพุ่มคิดเห็นเป็นอย่างไรล่ะ ก็แล้วแต่ทุกคนจะช่วยหาทางละข้ามองไม่เห็นทางใดเลย ตามที่ลุงบุญมีว่ามาน่ะข้าก็เห็นด้วยล่ะนะเพราะอยู่ที่นี่หรือในเขตนี้เราก็ไม่มีญาติพี่น้องเลย เมื่อหาญคงได้ฟังตาพุทธแล้วจึงได้หันมาทางลุงบุญมีแล้วพูดออกมาพร้อมกับหันไปบอกกับทุกๆคน งั้น คราวนี้เห็นทีจะต้องพึ่งลุงบุญมีล่ะนะ ก็เอาตามที่ลุงบุญมีว่ามานั่นแหละ ขอให้พวกเรารีบพากันกินข้าวเสียจะได้ออกเดินทางเลยนี่ก็ใกล้จะเพลแล้ว หลังจากพากันกินข้าวเสร็จขบวนกองเกวียนก็ออกเดินทางทันทีเพราะจะต้องไปให้ถึงด่านซ้ายให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ แต่ทั้งนี้ก็ต้องถนอมวัวด้วยเพราะหากจะเร่งรีบโดยไม่พักหากวัวเป็นอะไรไป ก็จะยิ่งมีปัญหาและอุปสรรคต่อการเดินทางตามมาอีก เพราะวัวก็มีชีวิตจิตใจต้องกินต้องพัก หนทางยังเหลืออีกยาวไกลจึงต้องปล่อยให้วัวทำหน้าที่ไปตามปกติและคอยเข้มงวดดูแลเสียงบุญเพ็งอย่างใกล้ชิด เพราะยังไงวันนี้คงไปไม่ถึงด่านซ้ายเป็นแน่จะต้องพักแรมอีกคืนหนึ่ง แต่เท่าที่ดูอาการของเสียงบุญเพ็งนั้นจะมีเพียงนอนเหม่อลอยไม่พูดไม่จาเท่านั้น สุขภาพอย่างอื่นก็ดูเป็นปกติทุกอย่าง แต่ก็ดูแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ทั้งที่เสียงบุญเพ็งไม่ได้กินข้าวเลยมีแต่นอนเหม่อลอยอยู่อย่างนั้น แต่ไม่มีอาการอ่อนเพลียแม้แต่น้อย ทั้งหน้าตาก็ดูเป็นปกติไม่มีทีท่าว่าจะซีดเซียวหรืออ่อนล้าแต่อย่างใด ขบวนกองเกวียนเดินทางมาเรื่อยๆจวบจนตะวันบ่ายคล้อย เมื่อขบวนกองเกวียนเลยทางสามแยกที่จะไปหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์เล็กน้อย เห็นมีพื้นที่ทางขวามือเหมาะที่จะให้เกวียนเข้าพักและเวลาก็บ่ายใกล้จะค่ำ หาญคงจึงร้องบอกให้ขบวนกองเกวียนแวะเข้าจอดพัก ก่อนพากันกินข้าวเย็นเล็กน้อย หาญคงนำคณะกองเกวียนทำพิธีเซ่นไหว้บอกกล่าวภูมิเจ้าที่เพื่อขอพัก และได้บอกกล่าวขอความคุ้มครองคณะกองเกวียนกับเสียงบุญเพ็งไปพร้อมกัน เมื่อเสร็จสิ้นจึงพากันล้อมวงกินข้าว หลังจากนั้นหาญคงลุงบุญมีกับลุงจันทร์และผู้ชายอีก 2-3 คนได้เข้ามานอนใกล้ๆเกวียนของเสียงบุญเพ็งเพื่อคอยเฝ้าดูแล บ้างนั่งคุยกันเบาๆบ้างก็นอนบนเสื่อที่ปูไว้ข้างๆเกวียนนั่งคุยกันไปมาจนดึกพอสมควร เมื่อเห็นว่ารู้สึกง่วง หาญคงก็ขอตัวนอนพัก จึงได้นอนลงบนเสื่อข้างๆเกวียนของเสียงบุญเพ็งด้วยความอ่อนล้าจึงได้หลับลงอย่างง่ายดาย ในขณะที่หาญคงกำลังหลับอยู่นั้นก็ได้ฝันไปว่า ผู้ชายคนที่เดินนำหน้าผู้คนที่หาญคงได้เห็นเมื่อตอนพักแรมอยู่ที่ภูเรือในคืนที่ผ่านมาได้เดินเข้ามาหาและได้พูดออกมาว่า รีบตื่นฟ้าจะสางแล้ว พูดเพียงแค่นั้นผู้ชายคนนั้นก็หายวับไป แสงนวลใหญ่ของพระจันทร์วันเพ็ญแจ่มแจ้งไร้เมฆบดบัง ลมหนาวยามดึกสงัดพัดหวีดหวิวพาให้น้ำค้างบางเบาพร่างพรมพอให้ชุ่มเท้า เวรยามสองคนนั่งคุยกันพึมพำพึมพำพลางขยับดุ้นฟืนเข้าไปในกอง หาญคงสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับลุกขึ้นนั่งพลางหันไปดูลุงบุญมีกับลุงจันทร์และคนอื่นๆก็เห็นทุกคนยังพากันนอนหลับไหล นั่งทบทวนความฝันอยู่สักพักนั่งตรึกตรองพิจารณากลับไปกลับมาก็ยังนึกไม่ออกว่าความฝันนั้นมันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ จึงได้ลุกเดินออกไปยังเกวียนของตนเอง หยิบกระบอกน้ำขึ้นล้างหน้าแล้วจึงเดินไปรอบๆที่พัก แล้วเข้าไปบอกเวรยามให้กลับไปเกวียนของตนเองเพื่อเตรียมก่อไฟนึ่งข้าวและทำอาหารจะได้ออกเดินทางแต่เช้า สักพักฟ้าก็สาง หาญคงไม่ได้เล่าความฝันของตนให้ผู้ใดฟังเพราะเกรงว่าทุกคนจะพากันคิดมากออกไปอีก เมื่อพากันกินข้าวเสร็จตั้งแต่แสงตะวันเพิ่งจะจับขอบฟ้า และทุกอย่างพร้อมแล้ว หาญคงก็ร้องบอกให้ขบวนกองเกวียนออกเดินทางทันที ขอให้ท่านปลอดภัยในทุกที่โชคดีทุกเวลา มีแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิตตลอดไป ขอขอบพระคุณครับ